ถ่ายหน้ามือกู หนุ่มหน้ากู มืออยู่ไหนขวา
อะไรได้ใกล้ๆสิ อะไรคะเนี่ย
ใครมาโพสให้พี่กายน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้อันนี้ไม่ใช่โพสต์นะ
เอาละ
อันนี้คนสวยเดี๋ยวรอดูก่อน
ไหนคะได้ยังคะ
เสียงเอฟเฟกต์
มันมันอันน้อยอะค่ะ เห็นไหม
อ๋อกะหรี่นี่เหรอคะ
สวยไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
นี่ค่ะ
ขยายไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะนี่มันอันเล็ก
กะหรี่แห่งยองวิทย์ค่ะ
เดี๋ยวจะมีมีรูปนี่มาดูนี่ นี่คือกะหรี่ดอกทอง นี่ นี่กะหรี่ดอกทอง
ผู้ใดวะ
กะหรี่ดอกทอง นี่กะหรี่ดอกทองนี่
ไม่มีดอกค่ะมีดอกเงินค่ะไม่มีดอกทองค่ะ
ดูสิขยันโคตรพ่อโคตรแม่เลยเนาะ
ใช่อ่ะ
กูเอง
ไม่น่าเกลียดจริง
นี่เป็นเฟซดิ นี่ ไอโฟน ไอโฟน โทรข้ามโลกด้วยรหัสศูนย์ศูนย์แปดโทรต่างประเทศต้องห้ามลืมเก้า
ยังไม่หยุดเหรอ
แต่เห็นหน้าคนสวย
เอาเลยค่ะ
ๆหรือว่า หน้าพี่เป็นตูม
นั่นเป็นสวยหมายนะหมายนะจะให้ดูรูปนะ
อ่าเอออีกายกวนตรง
จ้ะ
เรายังไม่ได้ส่งเหรอเอ็มมาดูใครสวยกว่ากัน ดูนะ
ไม่เห็นเห็นดิฉันไหมพี่กาย
ฉันไหม
ซูมสิแม่มันเป็นเงาอ่ะเอาช้าๆสิพี่กาย
มันสูงเยอะเกินไปไหมอ่ะ
เปรียบเทียบหน้าตาสองคนค่ะเปรียบเทียบหน้าตาสองคนค่ะ
อย่าซูมสิ อันเนี้ย อันนี้ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นะคะกล้องกล้องเขาดีค่ะ
อ๋อโอเคค่ะน่ารักโอเค
ถ่ายคิวก็ถ่ายคิว
ค่ะ
อย่านะอย่านะอย่านะ
ถ่ายเรื่องอีกทีสิคะแหมไม่อยากอยาก
อ๋อ อยากอยากอยาก
ไม่ค่ะไม่ค่ะอยากเห็นซูม
เห็นหน้าจริงๆอะค่ะ
พี่กายอยากเห็นหน้าจริงๆนะคะถ่ายขอถ่ายหน้าจริงๆ
นี่ค่ะ
อยากเห็นตัวจริงๆค่ะ
หน่อยนะคะ โอ๊ย
เดี๋ยวฟังนะคะเดี๋ยวฟัง
ฮะมีอะไรติดฟันเหรอคะไม่มีหรอกก็ไม่มีหรอก
ไปทีสิคะคอยคอยที
กายเป็นคนเดียวกับตัวตัวก็แต่กูก็มึงแล้ว
บอกบอก
คือดูก็เฉยๆนะ